รวมเรื่องผี เรื่องลี้ลับ และเรื่องหลอน ก่อนจะไปฟัง รบกวนช่วยกดติดตาม หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เรื่องราวที่เราจะเล่าในคืนนี้ เป็นประสบการณ์ของคุณอาร์ม ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะครับ คุณอาร์มได้ส่งเรื่องนี้เข้ามา และยืนยันว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอมากับตัวเองโดยตรงเมื่อไม่กี่ปีก่อน ตอนนั้นคุณอาร์มเพิ่งเริ่มสนใจสะสมของเก่าของวินเทจ และเรื่องนี้ก็เริ่มต้นขึ้นจากการไปตามหาของเก่าชิ้นหนึ่งในต่างจังหวัด คุณอาร์มเป็นพนักงานออฟฟิศในกรุงเทพ มีงานอดิเรกที่ชอบมาก คือการสะสมของเก่า ของโบราณ หรือของวินเทจทำนองนั้น คุณอาร์มบอกว่ามันมีเสน่ห์ของแต่ละชิ้นเหมือนมีเรื่องราวของมันเอง พอถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เมื่อมีเวลาว่าง คุณอาร์มก็จะขับรถไปตามตลาดนัดของเก่าบ้าง หรือบางทีก็ได้ข้อมูลจากกลุ่มใน Facebook ว่ามีที่ไหนน่าสนใจ ก็จะลองไปดู จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากโพสต์หนึ่งในกลุ่มคนรักของเก่านี่เอง มีคนโพสต์ประมาณว่า ใครผ่านไปแถวสุพรรณบุรี ลองแวะไปดูบ้านคุณยายท่านหนึ่ง แถวอำเภอสองพี่น้องนะ ท่านมีของเก่าสวยงามอยู่มาก แต่โพสต์นั้นไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรละเอียดนัก ไม่มีเบอร์โทร ไม่มีแผนที่ที่ชัดเจน บอกแค่เป็นบ้านไม้หลังเดียว อยู่กลางทุ่งนา พอขับรถเข้าไปในซอยที่เป็นทางดินแดงจะเห็นเอง คุณอามเล่าว่า ตอนนั้นรู้สึกสนใจมาก มันดูท้าทายดี ได้ไปผจญภัยด้วยในตัว ก็เลยตัดสินใจว่าเสาร์นั้นจะลองขับรถไปดู การเดินทางจากกรุงเทพไปสุพรรณก็ใช้เวลาไม่นานมาก พอไปถึงแถวอำเภอสองพี่น้อง คุณอามก็เริ่มขับรถช้าลง พยายามมองหาซอยที่เป็นทางดินแดงตามที่โพสต์บอก สุดท้ายก็เจอ เป็นทางลูกรังแคบๆ ข้างทางเป็นทุ่งนาสีเขียวสุดลูกหูลูกตา ไม่มีบ้านคนอื่นเลยในระแวกนั้น คุณอามคิดในใจว่าถ้ามาตอนกลางคืนคงจะวังเวงน่าดู ขับเข้าไปลึกพอสมควรประมาณเกือบกิโลเมตรได้ จนในที่สุดก็เห็นบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวจริงๆ เป็นบ้านไม้ทรงไทยโบราณยกพื้นสูง สภาพก็ดูเก่าตามกาลเวลา คุณอามจอดรถแล้วเดินเข้าไปใต้ถุนบ้าน ตะโกนเรียก ยายครับ ยายอยู่ไหมครับ สักพักก็มีเสียงผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่งตอบกลับมาจากบนบ้านว่า อยู่จ้าจ้า ใครล่ะนั่น แล้วท่านก็ค่อยๆเดินลงบันไดมา เป็นคุณยายร่างเล็ก ผิวคล้ำ ผมขาวโพลน คุณยายมองคุณอาม แล้วถามว่ามาหาใคร คุณอามก็เลยบอกไปว่า เห็นในอินเทอร์เน็ต เขาบอกว่าคุณยายมีของเก่าขาย ก็เลยอยากจะมาขอเข้ามาดูหน่อย คุณยายท่านนั้นก็ยิ้มใจดี บอกว่า อ๋อ เชิญเชิญ ขึ้นมาบนบ้านก่อนสิ คุณอามก็เดินตามขึ้นไปบนบ้าน ของเก่ามีจำนวนมากจริงๆ วางอยู่ตามมุมต่างๆของบ้าน มีทั้งถ้วยชามสังคโลก ตะเกียงโบราณ เตารีดถ่าน แต่สายตาของคุณอามดันไปสะดุดกับของชิ้นหนึ่งที่วางอยู่ในมุมห้อง เป็นปิ่นโตเถาเคลือบ สีเขียวลายดอกไม้โบราณ สภาพก็ยังค่อนข้างดีมากเมื่อเทียบกับของชิ้นอื่น คุณอามรู้สึกถูกชะตากับปิ่นโตเถานี้ยังบอกไม่ถูก มันดูมีมนต์ขลังบางอย่างที่น่าค้นหา คุณอามเดินเข้าไปหยิบปิ่นโตเถานั้นขึ้นมาดูใกล้ๆ คุณยายเจ้าของบ้านก็เดินตามมาแล้วพูดขึ้นว่า ตาถึงนะพ่อหนุ่ม ปิ่นโตอันนี้ยายรักมากเลยนะ คุณอามเลยถามคุณยายไปตรงๆว่า ยายครับ อันนี้ยายขายไหมครับ พอดีผมชอบมาก คุณยายทำหน้าลำบากใจนิดหน่อย แล้วบอกว่า อันนี้ยายไม่ค่อยอยากจะขายเลยพ่อหนุ่ม มันเป็นของแม่ยายอีกทีนึง แต่คุณอามก็ยังคงตื้อ บอกว่าให้ราคาดีนะ คุณยายลองบอกราคามาได้เลย สุดท้ายคุณยายก็ถอนหายใจ แล้วบอกว่า เอางี้ ถ้าอยากได้จริงๆ ยายให้ แต่พ่อหนุ่มต้องเอาไปดูแลดีๆ นะ อย่าทิ้งขว้างล่ะ คุณอามดีใจมาก รีบรับปากทันทีว่า ครับยาย ผมจะดูแลอย่างดีเลย แล้วก็ถามคุณยายว่าเท่าไหร่ ท่านก็บอกว่า แล้วแต่จะให้เถอะ คุณอามเลยให้เงินคุณยายไปจำนวนหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเยอะพอสมควรสำหรับปิ่นโตใบหนึ่ง แต่ด้วยความที่ชอบมากจริงๆ ก็เลยไม่ได้เสียดายอะไร หลังจากจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อย คุณอามก็ถือปิ่นโตเถานั้นลงมาจากบ้าน ระหว่างที่กำลังจะเดินไปที่รถ คุณยายก็ตะโกนตามหลังมาว่า พ่อหนุ่มอย่าลืมนะ ต้องดูแลมันดีๆ คุณอามก็หันไปพยักหน้ารับ แล้วตะโกนตอบกลับไปว่า ครับยาย ไม่ลืมแน่นอนครับ พอกลับมาถึงกรุงเทพ คุณอามก็เอาปิ่นโตเถานั้นไปทำความสะอาดอย่างดี ขัดถูจนเงาวับ แล้วเอาไปวางโชว์ไว้บนชั้นในห้องนั่งเล่น ใครไปใครมาก็ชมว่าสวยดี เป็นของเก่าที่สภาพสมบูรณ์มาก คืนแรกที่ได้ปิ่นโตมาก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่พอคืนที่สอง เรื่องราวผิดปกติก็เริ่มขึ้น กลางดึกคืนนั้น คุณอามสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงเหมือนมีคนทำครัวอยู่ในห้องครัว เป็นเสียงสับอะไรบางอย่าง ดังเป็นจังหวะ ตอนแรกคุณอามก็นอนฟังอยู่บนเตียง คิดว่าตัวเองหูแว่วไปหรือเปล่า แต่เสียงมันก็ยังดังต่อเนื่องไม่หยุด คุณอามเลยตัดสินใจลุกจากเตียง แล้วค่อยๆ แง้มประตูห้องนอนออกไปดู ภาพที่เห็นทำเอาคุณอามแทบช็อก คุณอามเห็นร่างของผู้หญิงสูงวัยคนหนึ่ง ยืนหันหลังทำอะไรบางอย่างอยู่ที่เคาน์เตอร์ครัว รูปร่างหน้าตาคุ้นเคย เหมือนคุณยายที่ขายปิ่นโตให้ ไม่มีผิดเพี้ยน แต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ บนเคาน์เตอร์ครัวตรงหน้าหญิงสูงวัยคนนั้น มีปิ่นโตสีเขียวใบนั้นวางอยู่ แล้วท่านก็กำลังใช้มีดอิโต้เล่มใหญ่ สับอะไรบางอย่างอยู่บนเขียงอย่างขมักเขม้น คุณอามพยายามเพ่งมองว่ากำลังสับอะไรอยู่ แต่ก็มองไม่ชัด เพราะมันมืด เห็นเพียงก้อนเนื้อสีแดงสดเท่านั้นเอง วินาทีนั้น คุณอามทำอะไรไม่ถูกเลย ได้แต่ยืนแข็งทื่ออยู่ที่หน้าประตูห้องนอน ขาก็สั่นไปหมด ในหัวคิดวนไปวนมาว่า นั่นมันอะไรกันแน่ คือภาพที่เห็นมันชัดเจนมาก ไม่เหมือนคนตาฝาด แต่พอคุณอามกระพริบตาอีกที ร่างของหญิงสูงวัยคนนั้นก็หายไปแล้ว เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นในห้องครัวมาก่อน ทุกอย่างกลับมาเงียบสงัดเหมือนเดิม มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ดังเบาๆ เท่านั้น ตอนแรกคุณอามพยายามบอกตัวเองว่า คงฝันไปแน่ อาจจะเพราะคิดเรื่องปิ่นโตมากเกินไปจนเก็บไปฝัน แต่ถึงจะคิดอย่างนั้น ขามันก็ยังไม่กล้าก้าวออกไปจากห้องอยู่ดี หลังจากยืนทำใจอยู่สักพักใหญ่ ความอยากรู้มันก็มีมากกว่าความกลัว คุณอามค่อยๆ รวบรวมความกล้า เดินออกจากห้องนอน ตรงไปที่ห้องครัว แล้วเปิดไฟจนสว่างจ้าไปทั้งห้อง สิ่งแรกที่ทำคือมองไปที่เคาน์เตอร์ครัว มันว่างเปล่า ไม่มีทั้งเขียง ไม่มีทั้งมีดอิโต้ แล้วก็ไม่มีก้อนเนื้ออะไรทั้งนั้น ทุกอย่างสะอาดสะอ้าน เหมือนตอนก่อนที่จะเข้านอนไม่มีผิดเพี้ยน คุณอามถอนหายใจออกมานิดหน่อย รู้สึกโล่งใจไปเปลาะหนึ่ง ที่มันอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนหรือความฝันจริงๆ แต่พอคุณอามกำลังจะเดินกลับเข้าห้องนอนนั่นเอง จมูกของคุณอามก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่าง กลิ่นหอมเหมือนอาหารไทยโบราณที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ คุณอามพยายามดมหาที่มาของกลิ่น เป็นกลิ่นข้าวสวยร้อนๆ กับกลิ่นคล้ายน้ำพริกปลาทูอย่างชัดเจน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยขึ้นมาดมใกล้ๆ กลิ่นมันชัดเจนมาก เหมือนกับว่ามีคนเพิ่งเอาข้าวกับน้ำพริกใส่เข้าไปเมื่อสักครู่ แต่พอเปิดฝาปิ่นโตออกมาดู ในนั้นมันก็ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยแม้แต่เศษอาหารสักนิดเดียว ตอนนั้นเองที่คุณอามเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติแล้ว ความกลัวที่เคยลดลงไปเมื่อกี้ กลับพุ่งขึ้นมาจับใจอีกครั้ง คืนนั้นทั้งคืนคุณอามนอนไม่หลับเลย พอเจอเรื่องกลิ่นเข้าไปเต็มๆแบบนั้น มันก็ข่มตาให้หลับลงไม่ได้จริงๆ ได้แต่นอนคิดว่าตัวเองไปเอาอะไรกลับมาบ้านกันแน่ พอเช้ามาคุณอามก็ยังรู้สึกหวาดระแวงไม่หาย คุณอามเดินไปหยิบปิ่นโตแถวนั้นขึ้นมาดูอีกครั้ง พลิกไปพลิกมา พยายามหาเหตุผลมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ก็คิดไม่ออก ในใจตอนนั้นแวบหนึ่งก็คิดอยากจะเอาไปทิ้งให้มันจบเรื่องไป แต่ก็มีความเสียดายอยู่ลึกๆ เพราะมันเป็นของเก่าที่สวยงามมากจริงๆ คุณอามเลยพยายามปลอบใจตัวเองว่า อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ กลิ่นนั้นอาจจะติดมานานแล้ว พออากาศเปลี่ยนมันเลยฟุ้งขึ้นมาเฉยๆ แล้วก็พยายามจะไม่คิดถึงมัน แล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติไป อีก2-3 วันต่อมา เหตุการณ์ก็ดูเหมือนจะสงบลง ไม่มีเสียง ไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นอีก คุณอามก็เริ่มใจชื้นขึ้นมาหน่อย คิดว่าเรื่องราวผิดปกติมันคงจบไปแล้ว คืนนั้นก็นั่งดูโทรทัศน์อยู่ในห้องนั่งเล่นตามปกติ เวลาตอนนั้นน่าจะประมาณ 4 ทุ่มกว่า บรรยากาศในห้องก็เงียบสงบดี มีแค่เสียงจากโทรทัศน์ที่เปิดอยู่ แต่แล้วคุณอามก็ได้ยินเสียงแปลกๆ แทรกขึ้นมา เป็นเสียงที่ดังมาจากในครัว เสียงเหมือนมีคนเอาช้อนโลหะมาเคาะกับขอบภาชนะเบาๆ ดังเป็นจังหวะ คุณอามนั่งนิ่ง รีบกดรีโมทลดเสียงโทรทัศน์ลงจนเงียบ แล้วก็นั่งฟัง เสียงนั้นมันก็ยังดังอยู่ ดังมาจากทิศทางของชั้นวางของที่วางปิ่นโตเอาไว้ เสียงมันชัดเจนมาก จนไม่สามารถคิดเป็นอย่างอื่นได้เลยว่าหูแว่วไปเอง คุณอามรู้สึกเหมือนหัวใจจะหยุดเต้น ในหัวมันว่างเปล่าไปหมด ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่นั่งตัวแข็งทื่ออยู่บนโซฟา เสียงเคาะนั่นดังอยู่สักพักใหญ่ แล้วก็เงียบหายไปเองดื้อๆ คุณอามรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ลุกขึ้นแล้วเปิดไฟในครัว ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิม ปิ่นโตวางนิ่งๆ อยู่ที่เดิม ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่หลังจากคืนนั้นเป็นต้นมา คุณอามก็เริ่มรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปในห้องของตนเอง เป็นความรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะนั่งอยู่ตรงไหนในห้อง ก็จะรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจับจ้องมาจากมุมมืดเสมอ มันไม่ใช่แค่ตอนกลางคืน แม้แต่ตอนกลางวันแสกๆ ก็ยังรู้สึกได้ ความรู้สึกอึดอัดเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวในห้อง มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนคุณอามเริ่มอยู่ไม่เป็นสุขแล้ว ช่วงนั้น สภาพจิตใจของคุณอามย่ำแย่มาก การที่ต้องอยู่ในห้องของตัวเอง แต่กลับรู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลา มันบั่นทอนมากจริงๆ กลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ เพราะหวาดระแวง พอสะดุ้งตื่นกลางดึก ก็จะรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองอยู่ที่ปลายเตียงตลอดเวลา แต่พอลืมตาขึ้นมาก็ไม่เจออะไร เป็นแบบนี้อยู่หลายคืน จนร่างกายอ่อนเพลียไปหมด มีอยู่คืนหนึ่ง หลังจากที่คุณอามกลับมาจากทำงานด้วยความเหนื่อยล้าสุดๆ ก็เผลอหลับไปบนโซฟาในห้องนั่งเล่น ทั้งๆ ที่ยังเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะนอนตรงนั้น แต่คงเพราะร่างกายมันไม่ไหวแล้วจริงๆ และในคืนนั้นเองที่คุณอามฝัน คุณอามฝันว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในคอนโด แต่กลับไปยืนอยู่ในบ้านไม้เก่าหลังนั้นอีกครั้ง เป็นบ้านของคุณยายคนที่ขายปิ่นโตให้นั่นแหละ แต่บรรยากาศในฝันมันดูต่างออกไป มันไม่ได้ดูเงียบเหงาหรือน่ากลัวเหมือนตอนที่ไปเจอ แต่กลับดูมีชีวิตชีวา เหมือนย้อนเวลากลับไปในอดีต คุณอามเห็นคุณยายคนเดิม แต่ดูแข็งแรงกว่าตอนที่เจอตัวจริง ท่านกำลังง่วนอยู่กับการทำอาหารในครัว ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ้าน ในฝันนั้น คุณอามเห็นภาพทุกอย่างชัดเจนมาก คุณยายกำลังตักข้าวสวยร้อนๆ ใส่ลงในปิ่นโตสีเขียวใบนั้น ตามด้วยปลาทูทอดหนึ่งตัวกับน้ำพริกถ้วยเล็ก ท่านจัดเรียงมันอย่างประณีตบรรจง ในขณะที่ทำไป คุณยายก็ฮัมเพลงเบาๆ ไปด้วย แต่เป็นทำนองเพลงที่ฟังดูเศร้ามาก สีหน้าของคุณยายดูเรียบเฉย แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อยและความคิดถึง เหมือนกำลังทำข้าวของไปให้ใครสักคนที่รอคอยมานานแสนนาน หลังจากจัดของใส่ปิ่นโตเสร็จ คุณยายก็ค่อยๆปิดฝาทีละชั้น แล้วยกมันขึ้นมาถือไว้แน่อก จังหวะนั้นเองที่เหมือนคุณยายจะรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของคุณอาม ท่านค่อยๆหันหน้ามาทางที่คุณอามยืนอยู่ แต่ไม่ได้มองด้วยสายตาที่น่ากลัว เป็นสายตาที่เศร้ามาก แล้วท่านก็พูดขึ้นมาลอยๆ ด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า เดี๋ยวเขาก็กลับมากิน เดี๋ยวเขาก็กลับมา แล้วภาพทุกอย่างก็ตัดไป คุณอามสะดุ้งตื่นขึ้นมาบนโซฟา เหงื่อท่วมตัวไปหมด หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมานอกอก แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกที่สุดไม่ใช่ความฝันที่น่ากลัว แต่เป็นความรู้สึกว่าฝันเมื่อกี้นี้มันเหมือนจริงเกินไป เหมือนกับว่าไม่ได้ฝัน แต่กำลังดูภาพความทรงจำของใครคนหนึ่งอยู่จริงๆ หลังจากฝันคืนนั้น คุณอามก็มองปิ่นโตเถาเดิมด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไป จากที่เคยกลัวอย่างเดียว ตอนนี้มันมีความรู้สึกสงสารปนเข้ามาด้วย คุณอามบอกว่า ภาพของคุณยายที่ดูเศร้าสร้อยในฝันมันติดตามาก เรื่องราวที่ได้เห็นทำให้เชื่อว่าวิญญาณที่สิงอยู่ในปิ่นโตเถานี้ ไม่ใช่ผีร้ายที่คิดจะมาทำร้ายอะไร แต่อาจจะเป็นแค่วิญญาณที่มีห่วง มีความยึดติดกับอะไรบางอย่างจนไปไหนไม่ได้ แต่ถึงจะคิดแบบนั้น ความกลัวมันก็ไม่ได้หายไปไหนอยู่ดี การต้องอยู่ร่วมห้องกับสิ่งที่มองไม่เห็น มันก็ยังน่ากลัวอยู่ดีนั่นแหละ คุณอามเริ่มใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงกว่าเดิม ก่อนออกจากห้องไปทำงานตอนเช้า จะมองไปที่ชั้นวางของเพื่อตรวจดูปิ่นโตทุกครั้ง ว่ามันยังวางอยู่ที่เดิม ปิดฝาสนิทเรียบร้อยดีไหม เหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว เพื่อความสบายใจของตัวเอง แล้วก็จะกลับห้องให้เร็วขึ้น ไม่ไปทะเลถลายที่ไหนหลังเลิกงาน เพราะไม่อยากอยู่ในห้องคนเดียวตอนที่ฝามืดไปแล้ว มีอยู่วันหนึ่งที่คุณอามต้องอยู่ทำงานดึกกว่าปกติ กลับมาถึงคอนโดก็เกือบจะ 3 ทุ่ม พอเปิดประตูห้องเข้ามา ก็รู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างในทันที บรรยากาศในห้องมันเย็นกว่าปกติ แล้วก็เงียบจนรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก คุณอามค่อยๆ วางกระเป๋า แล้วก็เดินสำรวจไปรอบๆ ห้อง จนกระทั่งสายตาไปหยุดที่ชั้นวางของที่เดิม แล้วหัวใจของคุณอามก็หล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม ภาพที่เห็นคือ ปิ่นโตสีเขียวเถานั้น มันไม่ได้ตั้งซ้อนกันเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เถาปิ่นโตชั้นบนสุดถูกยกออกมาวางอยู่ข้างๆกับชั้นที่เหลือ ส่วนฝาปิดก็ถูกเปิดแล้ววางไว้อย่างเรียบร้อยถัดออกไป เหมือนมีคนจงใจเปิดมันออก เพื่อเตรียมจะใส่อะไรบางอย่างเข้าไปไม่มีผิด คุณอามยืนนิ่งตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นเป็นนาที เขามั่นใจ100%ว่า ตอนเช้าก่อนออกจากห้อง ทุกอย่างมันยังวางซ้อนกันปกติเรียบร้อยดี หน้าต่างทุกบานก็ปิดสนิท ไม่มีทางที่ลมจะพัดจนมันตกหรือแยกออกจากกันได้แน่นอน แถมการที่ชั้นและฝามันถูกยกออกมาวางอย่างเป็นระเบียบแบบนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นเอง วินาทีนั้น คุณอามรู้ได้ในทันทีว่า ไม่ได้คิดไปเอง ไม่ได้ตาฝาด และไม่ได้ฝัน สิ่งที่อยู่ในห้องกับเขามันมีตัวตนจริงๆ และตอนนี้มันไม่ได้ทำแค่ส่งกลิ่นหรือทำเสียงให้ได้ยินแล้ว แต่มันเริ่มเคลื่อนไหวสิ่งของได้ด้วย ความกลัวที่เคยมีทั้งหมดถาโถมเข้ามาในใจของคุณอามจนแทบจะยืนไม่อยู่ นี่คือการคุกคามที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่เคยเจอมาในชีวิต
หลังจากคืนที่ปิ่นโตถูกแยกชิ้นส่วน คุณอามก็ไม่กล้าอยู่คนเดียวในห้องอีกต่อไป คืนนั้นรีบโทรหาเพื่อนสนิทแล้วขอไปนอนด้วย พอเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็มีท่าที ครึ่งเชื่อ ครึ่งไม่เชื่อ บอกว่าคุณอามอาจจะคิดมากหรือเครียดเกินไปจนเห็นภาพหลอน แต่คุณอามยืนยันว่าสิ่งที่ตนเองเจอมันคือเรื่องจริง จนสุดท้ายเพื่อนก็ยอมให้ค้างด้วย แต่ในใจคุณอามรู้ดีว่า ถ้าไม่มีหลักฐานให้เห็นกับตา คงไม่มีใครเชื่อเรื่องที่เล่าแน่ๆ และที่สำคัญที่สุดคือ ตัวเขาเองก็ต้องการหลักฐานเพื่อยืนยันว่าตัวเองไม่ได้บ้าไป วันรุ่งขึ้น คุณอามตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างให้มันรู้เรื่องกันไปเลย คุณอามกลับไปที่ห้องของตนเองในตอนกลางวันแสกๆ จัดแจงเอาปิ่นโตที่ถูกแยกส่วนกลับมาวางซ้อนกันให้เหมือนเดิมทุกอย่าง ปิดฝาให้สนิท แล้วเอาไปตั้งไว้ที่เดิม จากนั้นก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา ตั้งค่าให้บันทึกวิดีโอ แล้วเอาไปวางซ่อนไว้ในมุมที่สามารถมองเห็นชั้นวางปิ่นโตได้อย่างชัดเจนที่สุด ตั้งใจว่าจะอัดวิดีโอทิ้งไว้ทั้งคืนเลย เพื่อจับภาพเหตุการณ์ผิดปกติที่เกิดขึ้นให้ได้ คืนนั้นคุณอาร์มกลับไปนอนห้องเพื่อนเหมือนเดิม เจ้าตัวบอกว่าทั้งคืนแทบนอนไม่หลับ ในใจคิดวนเวียนอยู่แต่เรื่องกล้องที่อัดทิ้งไว้ อยากจะรู้ว่าจะถ่ายติดอะไรบ้างไหม พอเช้าวันต่อมา คุณอาร์มรีบกลับไปที่ห้องทันที สิ่งแรกที่ทำคือเดินไปดูที่ชั้นวาง ปรากฏว่าปิ่นโตมันก็ยังวางอยู่ในสภาพเดิมเหมือนเมื่อวาน ไม่ได้ถูกแยกส่วนออกเหมือนครั้งก่อน ตอนแรกก็ใจเสียหน่อยๆ คิดว่าคืนนี้อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอหยิบมือถือมาเปิดดูวิดีโอที่อัดไว้ ก็ทำเอาคุณอาร์มถึงกับเข่าอ่อน ทรุดลงไปนั่งกับพื้น ตอนแรกที่ไล่ดูไฟล์วิดีโอ มันก็ไม่มีอะไร เป็นภาพมุมเดิมของห้องครัวที่มืดสนิท นิ่ง ๆ อยู่หลายชั่วโมง จนกระทั่งถึงช่วงเวลาประมาณตี 3 กว่า ในวิดีโอนั้น ฝาของปิ่นโตมันก็ค่อยๆ ขยับ มันไม่ได้กระเด็นหรือหล่นลงมา แต่มันค่อยๆ ลอยขึ้นในแนวตรงอย่างช้าๆ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น ค่อยๆ ประคองยกมันขึ้นมา แล้วก็เคลื่อนตัวไปวางลงข้างๆ อย่างนุ่มนวล จากนั้นเถาปิ่นโตชั้นบนสุดก็ลอยขึ้นตามไปในลักษณะเดียวกัน แล้วถูกวางลงข้างๆ อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ภาพที่เห็นในวิดีโอมันชัดเจนมาก ชัดจนไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ ทั้งสิ้น มันคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าห้องนี้มีบางสิ่งอยู่จริงๆ คุณอาร์มดูคลิปนั้นซ้ำไปซ้ำมาด้วยมือที่สั่นเทา ความกลัวแล่นจับไปถึงขั้วหัวใจ ตอนนี้เขาไม่สงสัยอะไรอีกต่อไปแล้ว และรู้ในทันทีว่าต้องทำอย่างไรต่อไป ทางเดียวที่จะทำให้เรื่องนี้จบลง คือต้องเอาของชิ้นนี้กลับไปคืนที่เดิมเท่านั้น คุณอาร์มไม่รอช้า เสาร์ถัดมาก็เอาปิ่นโตเถานั้นห่อผ้าอย่างดี วางไว้ที่เบาะหลังรถ แล้วขับรถมุ่งหน้าตรงไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีทันที คุณอาร์มบอกว่าตลอดทางที่ขับรถไป ในใจก็ภาวนา ขอให้เจอยายคนนั้น ขอให้ท่านยอมรับของคืนไปแต่โดยดี คุณอามไม่ได้รู้สึกโกรธหรือเกลียดวิญญาณดวงนั้นแล้ว แต่ความกลัวทำให้ไม่สามารถเก็บของชิ้นนี้ไว้กับตัวได้อีกต่อไป พอขับรถเลี้ยวเข้าซอยดินแดงที่คุ้นเคย คุณอามก็สังเกตเห็นถึงความผิดปกติบางอย่างตั้งแต่ไกลๆ ภาพบ้านไม้ที่เห็นอยู่ข้างหน้า มันดูทรุดโทรมกว่าที่จำได้มากนัก ตอนที่มาครั้งแรก บ้านมันก็ดูเก่าก็จริง แต่มันยังดูเป็นบ้านที่มีคนอยู่อาศัย แต่ภาพที่เห็นตอนนี้คือบ้านที่เหมือนถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ไม้บางส่วนผุพัง เถาวัลย์เลื้อยขึ้นเต็มเสาบ้านไปหมด สนามหญ้าที่เคยพอจะดูเรียบร้อย ก็รกทึบไปด้วยวัชพืช คุณอามจอดรถด้วยความรู้สึกงงๆสับสน เขามั่นใจว่ามาถูกที่แน่ๆ แต่ทำไมสภาพบ้านมันถึงได้เปลี่ยนไปขนาดนี้ คุณอามลงจากรถแล้วตะโกนเรียก ยายครับ ยายเมี่ยน ผมเอาของมาคืนครับ แต่เสียงที่ตอบกลับมามีเพียงความเงียบสงัด คุณอามเดินเข้าไปใกล้ตัวบ้าน ก็ยิ่งเห็นชัดว่าบ้านหลังนี้มันไม่มีคนอยู่แน่ๆ ฝุ่นจับหนาเตอะไปหมดทุกที่ ตอนนั้นเองที่มีลุงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆผ่านมาพอดี ท่านชะลอรถแล้วก็จอดถามคุณอามว่า มาหาใครเหรอพ่อหนุ่ม คุณอามก็เลยหันไปตอบ ผมมาหายายเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ พอดีผมเคยมาซื้อของเก่าจากท่านเมื่อหลายอาทิตย์ก่อน ลุงคนนั้นทำหน้างงหนักกว่าเดิม มองไปที่บ้านร้างสลับกับมองหน้าคุณอาม ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้คุณอามแทบล้มทั้งยืนออกมา บ้านหลังนี้เนี่ยนะ พ่อหนุ่มจำผิดบ้านหรือเปล่า บ้านหลังนี้มันร้างมาเป็น 10 ปีแล้วนะ ไม่มีใครอยู่มานานแล้ว คุณอามก็รีบเถียง จะเป็นไปได้ยังไงครับลุง ผมเพิ่งมาเจอยายเมี่ยน ท่านเป็นคนขายปิ่นโตให้ผมเองกับมือ พอได้ยินชื่อยายเมี่ยน สีหน้าของลุงก็เปลี่ยนไปทันที ท่านมองคุณอามด้วยสายตาที่ทั้งตกใจและสงสาร ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่เบาลงว่า โถพ่อหนุ่มเอ๋ย ที่พ่อหนุ่มเจอน่ะ ไม่ใช่คนแล้วล่ะ ยายเมี่ยนท่านผูกคอตายในบ้านหลังนี้ไปเป็น 10 กว่าปีแล้ว คุณอามอ้าปากค้าง พูดอะไรไม่ออก ลุงคนนั้นก็เล่าต่อว่า
ตลอดผัวแกประสบอุบัติเหตุเสียไป ยายเมี่ยนแกก็เพี้ยนไปเลย ทุกวันแกจะทำกับข้าวใส่ปิ่นโตอันโปรดของแก ไปนั่งรอผัวที่ท่าน้ำ บอกว่าเดี๋ยวผัวก็กลับมากิน เป็นแบบนั้นอยู่เป็นปีๆ จนสุดท้ายแกก็มาผูกคอตายในบ้านนี่แหละ วินาทีนั้นทุกอย่างก็ประจางชัดในหัวของคุณอาม ทั้งภาพฝัน ทั้งกลิ่นอาหาร ทั้งเสียงเคาะปิ่นโต ทุกอย่างมันคือการกระทำซ้ำๆของวิญญาณยายเมี่ยนที่ยังคงรอคอยสามีที่ไม่มีวันกลับมา ผู้หญิงที่ขายปิ่นโตให้เขาในวันนั้น ก็คือวิญญาณของยายเมี่ยนนั่นเอง คุณอามตัวชาวาไปทั้งตัว ค่อยๆ เดินเอาปิ่นโตสีเขียวเถานั้น ไปวางไว้ที่บันไดบ้านร้างหลังนั้นอย่างช้าๆ ยกมือไหว้ขอขมา แล้วรีบขึ้นรถขับออกมาจากที่นั้นโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบเรื่องหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกคืนหลอนก่อนเข้านอน แล้วเจอกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ